โนนิโต้ โดแนจูเนียร์แชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ได้ออกเดินทางไปทำการซ้อมโชว์สื่อมวลชน และให้สัมภาษณ์กับตัวแทนสื่อที่ไทเก้นยิม ในเมืองคางูระซากะ กรุงโตเกียว ก่อนที่เขาจะขึ้นล้างตาและล้มแชมป์โลกกับทางนาโอยะ อิโนอุเอะแชมป์โลกรุ่นเดียวกันของ ไอ บี เอฟ The Ring และ Super World Champion ของ ดับเบิลยู บี เอ ชาวญี่ปุ่น ที่จะมีขึ้นที่ไซตามะซูเปอร์อารีนาในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ โดยโดแนนั้นทำการซ้อมแบบเบาๆ ชกลมต่อยกระสอบเท่านั้น ไม่มีการลงนวมให้เห็นแต่อย่างใด จากนั้นเขาก็มานั่งให้สัมภาษณ์ โดยใจความหลักของเขาได้กล่าวมาว่า ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีอย่างมาก น้ำหนักลดลงตามลำดับที่ควรจะเป็น และสภาพร่างกายของผมก็ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย ผมรู้สึกตื่นเต้นมากกับการชกในครั้งนี้ ผมพร้อมและมั่นใจอย่างมากสำหรับการชกไฟนี้ และผมก็มีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะคว้าชัยชนะในไฟนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นหมัดซ้ายตัดลำตัวของเขา ผมมั่นใจว่ารับมือได้อย่างแน่นอน เพราะผมฝึกซ้อมและป้องกันหมัดแบบนี้ของเขามาโดยตลอด โนนิโต้ โดแนแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี ซี กล่าวนั่นเอง